ลัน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 เย้ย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 ใครจับกูวะ อายยอมแล้ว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 
วัดพุงก่อนลูก วัดผ่านตือจะต้องไม่เกินศูนย์ square root เจ็ดยกกำลังสองหารแปดลบที่สี่บวกที่สองยกกำลังสี่หารสองฟังทันไหมลูก
ไม่ทันฮะแม่สรุปว่ามันเกินไหมเนี่ย
เกิน
ตีมือหนูไหมอ่ะโอ้ยมันตีหัวกูมากกว่าเนี่ยทำไมหนูกินไม่ได้อ่ะ โอ้ยโดนโหย่งบัสเตอร์โอ้โห
ดูนี่ไขมันอุดตันในเส้นเลือดหมดแล้ว
ในท้องอาจจะมีไขมันซ่อนอยู่ก็เป็นได้คนอวดผีมาไงวะ น่ากินจุงเบยเย็ดเด้แม่งจะกินกูกูไม่อยู่แล้ว อ้าวกำติดพุงขออีกสักรอบ กำออกไม่ได้ขออีกที สัตว์เอ้ยโกงเฮียแม่งเดี๋ยวรู้เลย
ถ้าจะกินก็ต้องลดพุงก่อน
ยังไงแม่
เลิกแดกลดของทอดของมันเพิ่มผักผลไม้อีอี
แมวอะมีหูฉลามพักกระโดดกำแพงไข่ปลาคาเวียร์ไข่ปลาแซลมอนกิมจิซูชิมีไหมอะแม่แม่งเลือกของหรูอะ
มีแค่นี้จะแดกไหม
ไม่แดก
จะแดกไหม
ไม่แดก
จะแดกไหม
ไม่แดกเอานี่ไปแดก
อร่อยไหม
แม่อร่อยอะจะกินไข่ปลาคาเวียร์
จะแดกไหม
ไม่แดก
จะแดกไหม
ไม่แดก
งั้นกูแดกมึงนะ
งั้นแดกก็ได้ครับ เลือกแดกลดพุงลดโรคร้อน
ขั้นตอนสุดท้ายของการลดพุงคือปิด
Button activated แม่ทำไมมันไม่ติดอ่ะ
แม่ขออีกรอบนะปิด
Button activated แม่มันไม่ติดอีกแล้วอ่ะ
แม่งเอ้ยปิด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 
แม่วันนี้จะได้เต้นไหมเนี่ยเออเออคือพวกมึงลืมใส่ถ่านอะ
อ้าวเหรอกำโทษอีอีบานเจ้ปิด
Button activated
Con los terroristas.
Then do the Harlem Shake.
Con los terroristas.
ออกกำลังกายโดยการแกว่งแขนหากมีพื้นที่มากควรใช้การเดินนะครับไม่มีพุงแล้วกินได้เลยไหมแม่
กินได้เลยเจ้
แม่งเอ้ยโดนแดกแน่เลยกูตายแน่อ้าว แม่มันออกมาได้ไงอะ
แม่จะไปรู้เหรอ
สงสัยต้องเชิญคุณลีมาช่วยบอกแล้วเหรอแม่ เดี๋ยวผมไปตามให้ครับสามสิบนาทีผ่านไปแม่นานแล้วเมื่อไหร่ริวจะมา
เอ๊ะหรือว่า
ว้ายใครบอกกูไปตามริวกูไปดู Domies เกมมิ่งทีวีดีกว่าโว้ยอุ้ยซอกกาวแท้